อืม เฮียโหดว่ะเรารอใครเนี่ย
ทีมได้แมทไหม
เอาไปไปวางมือวางมือ
วางมือวางมือ
มามอนเย็ดจะมาสู้นัดเย็ดได้ไงวะ
เฮียมาก
ดีนะไม่ได้ไหลอยู่
นี่แกอัดไปอีกหรือเปล่าออกก
อัดไว้แต่ไม่ได้ลงหรอกไอช็อตเมื่อกี้
กูลงแทนครับผมไม่แล้วแกไปเล่าเรื่องผีได้ไงอะ
มีไลน์หนึ่งไปออกไลน์คุยกลางคืนไปเล่าเรื่องผีคนไม่บอกว่าเฮ้ยชอบวิธีการเล่า
อ่าฮะ
ผมนึกว่าชอบเล่าเรื่องผีครับ เจอผีบ่อยๆนะครับ
อุ้ยเอ่อล่าสุดโดนผีทำอะไรมั่งอะคะผีผีลูบหัวอย่างเงี้ยเจอปะ
ผีหยิกหัวมั้ง
อุ้ยมันเจ็บเกินนะดิ
เฮ้ยแต่แต่ผมผมเคยโดนผีอำเว้ย
อ้าวเหรอ
เออ
ตลกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ตลกไม่ตลกจริงจังเลยอำหม
<laughs> ยังไงอ่ะมันทำยังไงวะอยากรู้
แต่ตัวเก่งเลย
เหรอ
นอนเก่งขยับไม่ได้เลย
แล้วตอนอำตอนอำนี่ยังไงคือแบบ
เสียงตอนผีมันอำมันมันเสียงมันเป็นแบบไหน
ฮะ เสียงมันเหมือนแบบเหมือนผีมันจมน้ำอ่ะ
อีวีอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่ละเก่งปะ
น่ากลัวมาก
โอ้น่ากลัวด้วย
ผีเก่ง
ผีเก่งไม่รู้แต่กูเก่งมาก
เหรอ
เออ
เฮี้ยมากนะ
ไม่มีใครอัดไว้ใช่ไหมเมื่อกี้แถบ B แล้วผมไป C
อ่ะพูดอะไรนะ
เดี๋ยวผมแถบ B แล้วผมไปกัน C
อ่า
ส่วนกูจะแท็บ C แล้วไปการ B
ส่วนผมยาว แล้วว่าจะไปตัด
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบสวย สวย
อย่าเพิ่งชมเลยผู้ชมกูโลก <laughs> กูโลกจริง
สวย ทาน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 
ไม่ทันหมายถึงว่าแก้ไม่ทัน
เขาตามมายิง
พร้อมแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เหมือนเต้นอะไรสักอย่าง
ท้อใจเนี่ยมันทำอย่างเงี้ยมันทำให้กูไม่อยากเล่นเกมนี้มึงดู
มินาฉันกระโดดมีแกเห็นปะ
โอเคโอเคโอเคค่อยเล่นค่อยเล่น
โอ้ยไอ้เหี้ย
โหมันแม่นจังวะ
ไหนอะ
จะมีข้างหน้าเลยกว่า
โหทำไมทีมนู้นมันดุจังอะ
เราไอ้นี่
ไอ้เฮียจิ๋มนะมันเจ็ดศูนย์แล้วนะ
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
จิ๋มดุนะจิ๋มเนี้ย
เดี๋ยวจะแทงให้ด้วย
วาย
โอ้ย
หมายถึงว่ามีดแทง
เดี๋ยวก็ลงคลิปซะหรอก
ชื่อก็เนี่ยจิ๋มจิ๋ม
เออ บอกไปดีว่าจิ๋มแค่เนี้ยไม่ขนามือพี่หรอกน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าเข้าบีเฮ้ยเขาซีว่ะ
เข้าไปแล้วเข้าไป เข้าสี่เข้าสี่
เข้าซีว่ะ
เอ้ยพี่ไม่น่าดูไว้ดูไว้
เย็ดเดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิวเอาโทษทีป้าป้าฮิวเทเลอร์เบดไปแล้ว
โอ้โห ไม่ฮิวเพื่อนกันละครับ
เฮ้ยเอเอเข้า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 
เอเข้า
ไอ้เชี่ยแล้วแม่งวอตรงนี้ เปิดเลยพี่เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
ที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  อาจจะสองตัวเลย
เอา
สองตัวเลยสองตัวเลย ขวาใกล้เออสวยครับ ผมพี่ฟาร์ม
ฮิวผิดฮิวเทเลเบดสวยมาก
ไม่เอานะทีหลังไม่เอานะ ประตูมาแล้วหยิบน้ำแข็งมาปล่อยผมทีเนี่ยไม่เอานะ ขอร้องเลย
แล้วไม่ใช่อะไรนะเนื้อแข็งอะกระเด้งชนกำแพงแล้วเด้งกลับมาข้างหลังอีกฟาร์มก็คือไปช่วยวินเทอร์ไม่ได้เพราะตัวเองอะติดน้ำแข็งตัวเอง
สวยมากสวยมาก บอกว่ามาเดี๋ยวฮิวให้แล้วฮิวเทเลเบด
แค่ฟังหุ่นจัดอะ
ทำดี
ขอร้องเลยพี่ดาบเอ้ยเดี๋ยวนำให้โอ้โห
ครับ ไม่ได้ซื้อของ
ฮิวเพื่อนน็อกทีน็อกตี้มาสี่
ขวา
มันไม่ค่อยการ B เลยเนาะแต่เดี๋ยวขอไป peek C แป๊บนึงได้ป่ะงั้นฝากระเบิดไว้ก่อนเราไป peek แป๊บแต่เข้า B นะเข้า B นะ
พิกซี พิกพิกซีนี่ติดฝนนะ
ด้วยกันเปล่า
ทำไมอ่ะ
ติดเธอไม่ไว้
พิกซี่ไงอันนั้นพิกซี่
อ๋อปกติไม่ค่อย peek กันดิ C ปกติจะ push นี
อุ้ยอุ้ย
่
คุณฟาร์มมนเทศวะครับ เออ
คุณชิก้าเป็นไงคะความรู้สึกการขึ้นลิฟต์
ลิฟต์อย่างสูง
ยังไม่เข็ดยังขึ้นไปอีก ไหลแตกมาแล้วรอบนึงไม่เข็ด
เปิดประตูมึงตาย
เดินมาบีมึงตาย
ไปสิมึงตายกูดูดิมึงจะรอดยังไง
เดินโผล่
เฮ้ยมึงวาไปละ
นี่ไง
มึงตายจริง
ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาหาผม
มึงคือไม่ใช่ใครชิก้าตายค่ะ
อันนั้นจอดประตูดิ
ฝั่งนู้นเขาขึ้นลิฟต์มาหาผม
ใช้ไม่เป็น
เอาไว้ ยังยืนยิงกัน
บักกี้
ทำอะไรกัน
บักกี้ยัด
ทำอะไรมึงก็ตาย
มีปืนอื่นให้เก็บไหมเอ่ยเบเบ้อ๋อมีมีคนเอาอันนี้มาให้ยิว นี่ตั้งใจซื้อมาหรือว่าซื้อไอดีมาถามจริง
เก็บมาเก็บ
เออเก็บมาเก็บมาอันนี้
ๆอ๋อโอเคโอเคโอเค
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เห็น นี้คุณต้อง